น่ะมันมีหนวดพอ
นี่ใส่
ชีวิต
ไม่ใช่หรอกมันไม่โดนไอ้ก้อนก้อนที่มันอยู่ข้างในนะ
ยีหนอยียียีหนอ
เฮ็ดเฮ็ดหน้าแบบเฮ็ดหน้าแบบอยากได้อยากได้อยากได้
อุ้ยหล่ะบ่เอาดอก
เออโอ้ดีตา
เออ เอา
โอ้ย
เออ เอื้อ
เอาเอา
เออ
แดงสองหนึ่งแดงสองหนึ่ง
อืมจังไดแดงกันซะนะเหลือเบิ่งโตโลด
เอาเอา จิกจิกปาก
เพิ่นเล่นกันจั่งซี้ตั่วล่ะเนาะ
อะมันไม่ไม่ใช่เลี้ยวนะ
เข้ามุมเราอะ
เรื่องหัวมัน
เยอะ
มันแตกแล้ว
เฮ้อ
แตกแล้ว มันแตกอ่ะน่ะ เอาอีหลี
เออ
แตกแล้ว
มันตายแล้วพี่หมอนบอกแล้ว มันบ่มีไฟญ้อนว่ามันตายแล้วเซาเล่นเด้อบัดนี้นี่เซาเล่นเด้อบัดนี้
เอาเนี่ย
ว่าแตกเป็นเสียงเลย
เอาก็จะได้เล่นนะบะเนี่ย
แกะออกได้บ่จ้ะ
มันตูดมันมันมีที่นั่นไม่เห็นเหรอตามแผน
ตายไป
นี่ปลาหมึกเหรอ เรายิ้มให้ไป
มันออกมาได้
อุ้ยของหลับพังเลยเนี่ย
บ่
ตามแผน
เจ้าของนั่นล่ะเฮ็ดให้มันพับอันนี้มันแตกนั่น
เคมีไว้
ฉันจะไม่ยุ่ง ฉันจะไม่ยุ่งด้วย ฉันจะเป็นผู้ดูเฉยๆ
ไปเอาตัวหนวดหนวดมาเลย
มันแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมา
บ่มีเงินแล้ว
เจ็ดสิบเก้าบาท
ไอ้เบ้าไปแล้ว
แม่ฮักไปเอาตัวหนวดหนวดมาให้หน่อย
ไอ้เบ้าไปเอามาแล้ว
ไอ้ตัวหนวดอ่ะ มันมันมันแข็งแรง บอกว่าให้เอาตัวหนวดเนี่ยเอาตัวนี้ บอกว่าเสือ
บุย
บอกบอกฟังความ
มันสิขาดบ่ล่ะ
บ่น่ะ มันแตกแล้วน่ะ
เพิ่นน่ะมือน้อยๆเพิ่นน่ะ
บอยเอาตัวหนวดปลาหมึกบ่เสือเอาได้ตั้งสองตัวพุ่น
มอดไปหา
มันตายแล้วพ่อนนท์
มอดไปหาที่พักเลยกระติ๋มกันมอดวาง
เขาได้เราบ่ที่พัก
เอาได้แล้ว
อยู่ใกล้งานบ่มีว่าซั่นมอดว่า
แม่แม่จองแล้วบ่
ว่าพักอยู่นี่ถึงบอกว่า
แม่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 
จ้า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 
เลยเนาะ ผมไม่ได้เลย
แม่จองแล้วบ่
ลองบุญมากไปเพราะ
บ่จ้า
เอา
กำลังโทรจ้า
ห่างสี่สิบกิโลก็ไปที่นี่หรอกที่พัก
ไปน้ำกันนี่
อำเภอหนองบุญมากจังหวัด
ไปน้ำ ตัว
แมว
บ้านไปได้อีกได้เนาะ
แรงมาก
คุณน้อง
จะมองแล้วกันเราผู้ใดจองท่านได้จะพ้นไป
ไอ้นั่นมันจองแล้วนี่เปล่าอ่ะ
ๆเบาเซ
ที่เขาถามแล้วแล้วมองนั่นน่ะเขาก็เลยถามอีกทีนี้ว่านี่บอกแล้วถามแต่ว่าท่านเนี่ยนั่นกับเรา
เซว่าเบาจองแล้ว
เอ้ยบ่าบ่าวอีสานโทรไปแล้ว
จองแล้วใช่ไหมคะ
จองแล้ว
โอเคครับ
การสื่อสารกรุณาคุยกันด้วย
รู้อยู่
ห้องใด
ทีมเรา
คุยอยู่
จองเจ้าห้องแม่
เพิ่นเลี้ยงแมวหลายตัวคนเลยเด้
ห้าห้อง
อ๋อ
ปัญหาของเบาไม่ได้สนใจแมวนะคุณยังย่านแมวนะ
แล้วแต่ติ
ขนาดมือเศร้านี่ก็ว่ารอดแล้วนะบัดสุดท้ายมาตอนจบแล้ว
มามันอันนั้นมันแตกอะมันอัน
บอกคันมันอยู่สั่นใครอยู่ยังมาเพียนผ่านของเขาอยู่กันแล้วกัน
มัน
มันมีแมวเลย
อืม
เขาไม่ปล่อยมาหรอก
แมวนั่นแหละเห็นมันมีลูกแมวซะเด้
มันมีหลุมแมวนำ
ก็เลยอันลองหาไปมันมีแตะห้อง
มันไม่เอา
แม่บีย้าน
เต็ม
หรอ
แมวเนาะพี่น้อง
ก
บ่เข้าไปกันย่างเข้าห้องเลย
บ่แม่นตัวนั้น
ๆใส่ไปนอนแปลของให้ทุกอย่าง
มันเป็นรูปผมแล้วเป็นเสียงซื่อๆน่ะ
เอ๊ะต้องเป็นหนวดนะแหม่ตัวนี้น้อยไม่หนวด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 
ปลาหมึก
บ่อันนี้มันเป็นเสียงบีบปิ๊ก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 ซื่อๆ
หลายๆน่ะ บ่แม่นมันมีแบบเป็นหนวดอยู่ข้างตัวนี้
แม่นผมเบิ่งแล้ว
มี
เออผู้ละโต
มีเขาไปเอาไป
จบจบ
แม่แม่ตัวนึงอะ
จำเจือ
บ่มี
เอา
เอาเป็นหนวดนะเด้อ
เอาล่าสุดเฮ็ดหยังกัน
เอาเนี่ยออกมา
เอาเดี๋ยวไว้ก่อน
รองเท้าก็บ่ใส่
เกือบก็บ่ใส่
เราไปตรงนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงนะคะ เราก็จะอยู่ตรงนี้
เอ๊ะแต่ในเจียวออกได้มันแตกแล้วไหม
รอได้อยู่ผ่าตัดให้ยังไหนผ่ามาให้คุณหมอผ่าบ่ให้หมอผ่าไหม
แตกเป็นเสียงเลย
นี่ยังทางไหนมันน่ะ
เออน่ะ
โอ้ยี่ขอดแล้วด้วยนะแม่
แม่หนูฝาก
มันตกจากตึกเก้าชั้นหรอก
ยี่ขอดแล้วด้วยน่ะ
นี่เด้ออ้าวมันสิแตกอย่าเฮ็ดจังซั่น
ใส่ใส่ อ๋อ มัน
เอาเฮ็ดหยังกัน
นี่เฉย มันออกจากกันเฉยแน่
โอ้ย
ติดตาครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวดึงไปดึงมามันสิดีดตา
ตอนบ่ายเนี่ยได้ซื้ออะไรไปให้กิน วันนี้ถึงได้แบบคึกขนาดนี้เนี่ย
มึงนี่ปวดท้องเนี่ยน่ะ
ปวดท้อง
ปวดท้องบ่สำบาย
ป่วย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 
เดี๋ยวเขามั้ง
เอาใส่เบิ้งใส่ใส่ใส่ว่าฉันสูตรตัวนี้เพื่อที่จะรักษาตัวนี้
มามามาเอามา
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวผ่าตัดมัน
เนี่ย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 ไอ้มันเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ใช่ใช่เหมือนของนายเอาไป
ใช่ แล้วไอไออ๋อ
เราก็ต้องเอา
พี่เอาไปแย่งอะไรเอามันเล่นนะ
มองขามันน่ะ
เอ้า
มันพังบ่
เออมันหลุดออกมา เย็บตีกัน
แต่ว่าตัวสีม่วงมันติดไฟยากตั้งแต่ต้นแล้วด้วยแหละ
แน่ เนี่ยฐานมันหลุดออกจากอันนี้มัน
เด็กหญิงหน่อย เด็กหญิงหน่อย
เด็กหญิงมลฤดี
หลายหลายรอบแล้วนะ เด็กหญิงหน่อย
คุณมลฤดี
หนาจริงจังแฮง
คุณเข้ามุมได้แล้ว
เดี๋ยวดูครูจะสั่งพักการเรียนเลยนะ
หนาจริงจังแฮง
ไม่ต้องมาเจอเพื่อนเลยนะ
พูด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 
อุ้ยอุ้ย
ดูหน้าตาซะก่อน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เริ่มไอขึ้นไปเรื่อยแล้ว
ความสุขของกะทิ
เออเดี๋ยวมันจะเซาถ้ามันเป็น
เป็นแล้วมันเป็นสนิท
ไอ้ยักษ์แกไอ้ไม่บีนะแม่
กินฟ้าทะลายโจร
โอเค
ไม่โดนแท้
แมน
ไม่ได้กระเป๋า
แต่ว่ามันต้องมันมันต้องกินต่อเนื่อง
ความสุขของกะทิ
แต่ว่าเหมือนนั่นน่ะจีซัดไปสองเม็ดเลยไปเนเลย
กินตอนนี้ กินทุกนาทีเลยดิ
โอ้เนี่ยมันแตก
กินตอนนี้มันปั๊บไปปั๊บเอาปั๊บเอาจริง
ขอ
กินเข่านี่
นอน
คือกินเข่านี่บ่ครับ
ขอนอน
เอ๊ะนั่นเห็นบ่นี่มีหนวดเนี่ย
เป็นแต่ลวก
มันธรรมดา
แซ่บเนาะ
การสื่อสารในทีมเขาอยู่
เห็นไหมฮะลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอเค
เขาเห็นอันนั่นไหมอะไรนะสาหร่ายทะเล
นั่นนั่นนั่น
ไปไปไปคุณรถ
นั่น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 
ดินเข้าไป
โอ้ย
เชียงหัว
อุ้ยมันร่วมกัน
สวัสดีครับ
เอามายืมเหรียญก่อน
เห็น
มายังตัวนี้คือบ่เอาแบบนวลนัว
ถึงไปเล่นที่ไหนมาจ๊ะ
เอาเตรียมเถอะ
ลาดยาว
ป้าเห็นป้าเห็นวิ่งเข้าไปในไหนน้องป้าเป็นคนเหนือป้าเป็นคนเชียงราย
FC จากเชียงรายเจ้า
น้องเป็นคนจะให้
แม่หนูเป็นคนเวียงป่าเป้าเจ้า
เหนื่อยจ้ะเหนื่อยก่อนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เจ๊เจ๊เอาคนละเรื่อง
บ้านหนูคนชัยภูมิเจ้า
เร็วๆกากล้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวไปหรอ
อยู่บ้านข้าว
แต่
อยู่บ้านเจ้า
ชิชาบอลหนึ่งชิชาบอ
เจ้ามือ
แม่เนย
ชิชาบอ
ขอบคุณจัดนัก
จัดนักขา
ขอบคุณจัดนักจ้า
จะไปมันคือเคียงหรอก
เดี๋ยวไม่เห็นทาง
ขอบคุณหลายๆใช่มันมืดแล้วบอกนี่แหละจ้านี่แหละทางนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวค่ะว่าจะไปวันซื้อกันเยอะ
ฟันฟันโคตรน้องน้องทาน
สั่นสั่น
เราตื่นเต้นแน่
นี่คุณแม่ผ่านมาใช่ไหม
จะไปเชียงราย
เชียงราย
อันลงไปที่ลูก
ยก
โอ้โชคดีมากเลย
ยกที่สองเริ่ม
เอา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 
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วแม่ของแม่ละตัวใหญ่ตัวใหญ่
เราจะเดินทางกันไหมคะ
ฮะปาปา
จะตีกันต่อบนรถไหม
ตัวใหญ่ละกินซีมูนปะ
เออเป็นคนเล่นนะครับเป็นคนเล่น
อ่าพี่หมิงออน
พี่พี่หมอน พี่หมอนค่อยฟื้นหายปอดมัน
บื้อจังว่ะ
ไปขึ้นรถลูก
มันไม่น่าจะรอดแล้วไหม
ไปประคบเย็นต่อเด้อ
ไหนเอาคือเอาออกได้
ค่าตาย
มีแต่แฟบเลย
ไม่รอดแล้วแหละ
ตัวนี้เล่นแหละ
เอาไปเผา
น้องผอมลง
ไม่ต้องเผาอย่างเดียวอะ
บอกอย่าไปลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวหนูจะไปฟ้องครูฝ้ายในโมนะคะว่าเด็กหญิงอุ๋งอิงทำน้องหมีเสียหาย
ไม่ใช่คนนี้คนนี้
มายิง
คนนี้
อันนี้เป็นคุณครูฝ่ายปกครองนะคะเราจะไปว่าอะไรเขาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เด็กเด็กหญิงมนฤดี เด็กหญิงมนฤดีเป็นคนทำแล้วก็กำลังจะทำตัวที่สอง
อย่าว่าอย่าว่ากัน
ให้ทำอีก เข้าใจไหมมารยาทงาม